บางทีที่เราหลับยากนะคะ ไม่ใช่เรื่องของจิตใจ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องของสมองไม่ยอมพัก แต่อาจจะเป็นร่างกายนะคะที่ขาดสารในการช่วยให้ผ่อนคลาย ยกตัวอย่างเช่น GABA นะคะที่จะทำให้สมองสงบ แมกนีเซียมที่จะช่วยคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็เมลาโทนินนะคะที่จะช่วยปรับวงจรการนอน ถ้าสารเหล่านี้ต่ำนะคะ ก็จะมีอาการเหล่านี้ค่ะ ตึงตัวหัวตื้อ หลับช้า หลับไม่ลึก ตื่นกลางดึก วิธีแก้ก็ง่ายๆค่ะ ให้ทานอาหารนะคะที่ช่วยเพิ่ม GABA รับแสงในยามเช้านะคะ เพื่อเพิ่มเซโรโทนิน ซึ่งเขาก็จะไปเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินในตอนกลางคืน เลี่ยงแสงจ้านะคะหลัง3ทุ่ม หรือออกกำลังกายเบาๆในช่วงเย็น และหากใครต้องการเสริมแร่ธาตุนะคะ อย่างแมกนีเซียม ให้เลือกแมกนีเซียมฟอร์มไกลซิเนตค่ะ เพราะแมกนีเซียมไกลซิเนตนะคะจะโฟกัสเรื่องนอนได้ดีมากๆเลยค่ะ แถมดูดซึมง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ระคายท้องด้วยค่ะ อย่าง Zennova Night เนี่ยเราใช้แมกนีเซียมไกลซิเนตแล้วก็มี L-theanine GABA คาโมไมล์ตัวช่วยผ่อนคลายครบจบใน 1 เม็ดเลยค่ะ ถ้าร่างกายนะคะมีสารช่วยในการผ่อนคลายเพียงพอ การนอนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นมากๆ ใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ